ใต้เงาปีศาจ เสียดแผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทาง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับชวนคิดชวนคุยวันนี้นะครับสิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ผมมี ข่าวที่ทำให้เกิดความคิดนะครับแล้วก็อยากจะนำมาต่อยอด เป็นข่าวเรื่องของแม้ที่จริงมันข่าวเกี่ยวเนื่องกันนะครับช่วงหลังๆเราจะเห็นคุณตันออกมาแสดงบทบาท นะครับวางตัว แหมนึกถึง เดจาวูนึกถึงนายกปูสมัยน้ำท่วมนะครับ ก็มีคนเขาเขียนไว้ว่านี่แหละนายกหญิงคนต่อไปนะครับ เอ่อก็คงจะเป็น Talk of the Town ในกลุ่มของพี่น้องที่เป็นแฟนคลับของคุณตันละมั้งครับทั้งสองฝ่ายนะครับแฟนคลับเชิงบวกแล้วก็ แฟนคลับในเชิงนะต่อต้านนะครับ <laughs> เอ่อแล้วก็พอดีมีข่าวอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือข่าวของ ตอนนี้ตำรวจเนี่ยจะไปกวาดล้างเหล้ายาดองเหล้าเถื่อนนะครับ ออพอเห็นตื่นขึ้นมาเห็นข่าวปุ๊บนะครับมีน้องชายท่านหนึ่งเขาไปโพสต์ที่ หน้า Facebook ก็เลยเกิดความรู้สึกขึ้นมาทันทีนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเคยมีประสบการณ์ไปช่วยคุณพ่อแล้วก็พี่เขยเนี่ยต้มเหล้าเถื่อนนะครับนี่ผมนี่ทำผิดกฎหมายนะครับ เมื่อก่อนนี่เราก็มีความรู้สึกแต่ว่า เวลาต้มเหล้าเถื่อนเนี่ยนะมันมีกำไร เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์เมื่อก่อนหายากนะครับ เอ่อ ขัดสนนะครับไปโรงเรียนนี่ไม่ค่อยมีเงินกินข้าวกินปลาจำได้ก๋วยเตี๋ยวชามละสามบาทอ่ะ ไม่มีปัญญาซื้อทานเนี่ย เดินนะไปโรงเรียนเนี่ยผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแบบมันหอมมากนะครับลูกชิ้นก็มันทำไมมันอร่อยเหลือเกินเวลาที่เราไม่มีเงินนะครับ ก็ นะไส้แห้ง ได้กินก๋วยเตี๋ยวสามบาทไม่มีปัญญาจะซื้อ นะครับ ไปเรียนมัธยมเนี่ยยังจำได้เลยว่าของหวานถ้วยละสองบาท นะครับ ก็ไม่มีปัญญาซื้อนะหมายถึงว่านะกินข้าวซื้อกับข้าวตอนนั้นไปเรียนในตัวจังหวัด ซื้อกับข้าวสามบาทไม่เกินห้าบาท นะครับเงิน ต่อเดือนเนี่ยมีงบให้ไม่เกินหกบาทนะครับต่อต่อวันโทษทีต่อต่อมื้อไม่เกินหกบาทเพราะได้เงินเดือนหนึ่งห้าร้อยนะครับเดือนหนึ่งห้าร้อยสมัยอยู่มัธยมปลายคนอื่นเขาพันห้าตัวเองได้ห้าร้อยแล้วก็เลยกระเบียดเกษียณนะตอนนั้น เรื่องของการหาเงิน นะครับจากการต้มเหล้าเถื่อนเนี่ยมันเป็นมันเป็น cash flow ถ้าเป็นภาษาทางธุรกิจ เพราะว่ามันทำได้ง่ายนะครับ เอาไปหมักไว้นึ่งข้าวซะนะซึ่งก็ไม่ต้องซื้อนะครับอยู่ในบ้านอยู่แล้วแล้วก็เอาสาซื้อสามาแล้วครับนึ่งข้าวเสร็จล้างแล้วล้างเสร็จแล้วก็บีบสาเข้าใส่นะครับเอาไปหมักไว้ ไม่กี่วันนะครับจากนั้นก็เอาน้ำไปเติมนิดหน่อยนะครับเขาเรียกผ่าน้ำนะ ก็เอาน้ำไปเติมเสร็จแล้วก็หมักต่อไปอีกนิดนึงจากนั้นก็เอามาต้มเลยครับต้มเสร็จแล้วก็ใช้วิธีชาวบ้านเนี่ยกระถางใหญ่ๆกระถางน้ำมันเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยมาเจาะรูนะครับข้างบนก็เอากระถางกระถางไอ้ อ่าเขาเรียกกระทะใหญ่ๆอ่ะใส่น้ำเย็นข้างบนข้างล่างก็นะครับ เจาะรูนะแล้วก็ ให้มันไอมันนะลอยมาแล้วก็เอาสายแป๊บเนี่ยนะ ท่อลงมาแล้วก็ทำแบบชาวบ้านเลยครับแล้วก็เอาไปลงที่ขวด นะครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะครับ <laughs> แล้วเขาก็มีมานานในสารเหล้าอะไรทั้งหลายนี่เขาเราก็ทำกันมานานแต่ว่าทำไมอยู่ๆกลายเป็นสิ่งผิดกฎหมายเมื่อก่อนก็ไม่ได้ไม่ได้สงสัยไม่ได้คิดอะไรมากนะครับแต่ว่าเราก็ต้องทำเพราะว่ามันเป็นรายได้เป็น cash flow ที่ครอบครัวต้องการ นะครับ ก็ทำกันโอ้โหนี่บางทีเนี่ยนะอุตส่าห์ เอาใส่ หม้อเขาก็ใส่กระถังกับใส่กระถัง น้ำมันกระถัง สังกะสีเนี่ยครับ มันเป็นถัง นะครับเสร็จแล้วก็เอานะ แบบชาวบ้านจริงๆก็คือเอา พลาสติกอะไรเนี่ยมัดข้างบนแล้วก็ผูกผูกผูกไม่ให้อะไรเข้าเนี่ยนะเสร็จแล้วก็ไปฝังดินนะ ไอ้พวกตำรวจเนี่ยมันก็นะรู้ดีมาถึงเวลาปุ๊บมันเอาไม้แหลมๆไล่แทงของชาวบ้านเขาแล้วเททิ้งอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเรามานึกไปนึกมาเนี่ยทำเพราะความหวังดีกับประเทศชาติหรือจริงๆเพื่อรับใช้ใครหรือไม่อย่างไร แหมเพิ่งมาเข้าใจตอนนี้ไอ้ทุนสามานทุนผูกขาดเนี่ย แม่นะเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังนะจะต้องขอให้คุณอาคมเนี่ยได้เล่าเรื่อง เกี่ยวกับพวกตระกูลกินรวบเนี่ยที่หากินกับวังไปผูกมัดกับนโยบายของประเทศผูกขาดสัมปทานได้แบบเบ็ดเสร็จเนี่ยนะเดี๋ยววันนี้ก็ยังยังทำกันอยู่ไอ้ตระกูลเหล่านี้ ค่อยว่ากันแต่วันนี้เนี่ยนะผมจะชวนพี่น้องไปดู นะครับเพื่อเป็นข้อคิดในเชิงยุทธวิธี ผมได้พูดถึงเรื่องมดแดงล้มช้างมานาน นะครับวันนี้พี่น้องก็คงจะเห็นถ้าพี่น้องพยายามจะพยายามเข้าใจนะ มันเป็นทฤษฎีที่อธิบายว่า หัวตัวสำคัญเนี่ยนะครับ มันถูกทำลายแล้วในวิถีทางที่ผ่านมาเพราะนั้นในสุดแล้วประชาชนก็จะต้องเหมือนมดแตกรังนะครับ แต่ว่าการแตกรังของมดเมื่อต้องสู้กับช้างนั้นนะครับถ้าเกิดแตกแล้วเดินหนีกระจัดกระจายแล้วให้เขาเหยียบเนี่ย นะมันก็คงจะ ล่มสลายนะครับคงจะนะสู้อะไรช้างไม่ได้ล้มช้างไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่านะจังหวะหนีเนี่ยหนีอย่างมีเชิงนะครับเอาตัวเองให้ปลอดภัยจากนั้นก็รวมตัวกันเป็นหลายๆรังนะครับเสร็จแล้วก็เตรียมการว่าช้างมันมากี่ตัว นะครับมันจะต้องเข้ามาแน่ๆจังหวะนี้เราก็เตรียมการเอาไว้ นะแล้วก็กระจายกันกัดให้ทั่วตัวช้าง ไอ้สิ่งเล็กน้อยที่เราทำนะครับบางคนก็บอกว่ายุทธการมันมีรับยันรุกเนี่ยนะครับตอนนี้เรายังอยู่ขั้นรับอยู่เลยนะครับเพราะนั้นทัพเพิ่งแตกมาก็ต้องรับก่อน นะครับ แต่การรับเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราไม่รุกนะครับ สำหรับทฤษฎีมดแดงล้มช้างอะไรที่ทำลายได้กัดได้นะครับพี่น้องกัดได้ตลอดนะครับกัดได้ตลอด นะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยมานึกถึงวิธีการที่จะกัดแล้วให้เจ็บแสบที่สุด แล้วเนี่ยในแง่ของทฤษฎีในเรื่องเรื่องของตัวเลขเนี่ย คนแสดงพี่น้องประชาชนที่นะไม่เอากับเผด็จการวันนี้ผมว่าเป็นเสียงส่วนใหญ่ของประเทศมีพลังครับ ผมจะยกตัวอย่างกรณีของบุญรอดเนี่ยให้พี่น้องได้เห็นว่าถ้าพี่น้องคิดจะเล่นงานเขาจริงๆเนี่ยทำได้ แล้วมันจะเกิดพลังอย่างมหาศาลแล้วความคิดนี้นะครับเสรีไทยอาจจะนำไปเป็น ช่องสำหรับการรณรงค์เพื่อต่อสู้นะครับแล้วก็นี่เป็นการต่อสู้โดยอหิงสาสันติวิธีครับ เป็นหนึ่งในการไม่ใช้ความรุนแรงซึ่งประชาชนทำได้เลยส่วนกองกำลังเป็นในเรื่องหนึ่งนะครับ ประชาชนเนี่ยเราสู้ด้วยวิถีทางของประชาชนแล้วไปดูกันนะครับว่ามดแดงล้มช้าง มันมีพลังขนาดไหนกัดแบบมดแดงให้มันตรงจุดเนี่ยนะครับเจ็บแล้ว ตายได้เลยนะครับ เราไปดูนะครับ กรณีของบุญรอดเนี่ยนะครับเราก็รู้ว่าเป็นทุนผูกขาดหากิน นะกับการได้เป็นผู้ได้รับสัมปทานนะครับผลิตเหล้าผลิตเบียร์เนี่ยมานานนะครับแทบจะเป็นบริษัทเดียวหลักๆเลย แล้วก็ชาวบ้านจะผลิตเหล้าเถื่อนอะไรมาแข่งเนี่ยสาโททั้งหลายเนี่ยมันก็ เป็นอันผิดกฎหมายหมดอันนั้นมาก่อนนะ แล้วเป็นมานานแล้ววันนี้ก็พยายามจะรักษาภาพของการเป็นผู้ ค้าตัวหลักเนี่ยแต่ว่ามันก็ต้องมีคู่แข่งทุกวันนี้เบียร์ต่างประเทศอะไรก็เข้ามา แต่ว่าเขาก็ขยายตัวเนี่ยไปหากินกับต่างประเทศด้วยอะไรด้วย <coughs> นะครับแต่นี้เนี่ยผมมาลองนึกเล่นๆนะครับลองนึกเล่นๆว่าถ้าเราคิดจะ จัดการกับตระกูลใดตระกูลหนึ่งแล้วผมนะที่สนับสนุนเผด็จการเนี่ยแล้วผมยกตัวอย่างตระกูลนี้ขึ้นมาเนี่ย นะครับ จะทำได้อย่างไร นะครับจะทำได้อย่างไร ก็ลองให้พี่น้องนะครับ มาดูในสิ่งที่ผมได้เตรียมข้อมูลไว้ นะครับ นี่ข่าวนะครับเมื่อเช้าเนี่ยน้องจีรัตน์นะครับเขาได้เอามาเนี่ยบอกว่าเนี่ยใบสั่งตรงจากบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ส่งต่อให้คสช.กวาดล้างยาดองทั่วประเทศไทย โดยยัดคดีว่าไม่มีใบอนุญาตอนุญาตนี่จะต้องไม่มีสระอีนะครับอนุญาตไม่ใช่ญาตินะครับไม่มีสระอีถ้าเป็นเหล้านะ อันตรายนะรากหญ้าหาเช้ากินค่ำกลับไปอุดหนุนเบียร์จากของบริษัทบุญรอดอ่ะท่านก็เขียนเพิ่มเติมนะครับ เนี่ยยาดองยาดองซึ่งนะที่จริงผมไม่ได้สนับสนุนให้ดื่มเหล้า แต่ว่าในเชิงของเรื่องสิทธิของประชาชนในการที่จะเลือกบริโภคสิ่งที่มันไม่แพงจนเกินเหตุครับ นะครับแล้วทำกันได้เองนะครับประหยัดแล้วก็ นะครับ เรื่องของความสะอาดต่างๆถ้าทำทานเองอะไรเองเนี่ยนะครับก็ ก็ก็ต้องดูแลรับผิดชอบตัวเองครับ <coughs> ผมก็นะมานั่งนึกเล่นๆว่าเอ๊ะนี่นี่นั่นการมันเป็นเรื่องของทุนกินรวบอะไรพวกนี้แหละมีเงินมีทองร่ำรวยแล้วเนี่ยตั้งตนเป็นปฏิปักษ์กับประชาชน <coughs> ผมก็เลยมานั่งนึกว่าประเทศไทยเนี่ย นะครับ มันมีกี่หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดกันแน่ เพื่อจะได้เอามาคำนวณนะครับว่า จริงๆแล้วถ้าจะรวมพลังกันต่อสู้เนี่ยมันจะกระ